สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ มาแล้วค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการฟังสบายสไตล์มะลิดาค่ะ วันนี้เนี่ยที่อาจารย์ดาบอกทุกท่านนะคะว่าจะพาทุกท่านมาดูตัวเอง มาวิเคราะห์ว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนแบบไหนใน2แบบนี้ หลายครั้งทุกท่านเป็นไหมคะ เวลาที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ มันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราทำไปเนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะใช่ มันน่าจะดีแหละ เราวิเคราะห์ภายนอก อย่างเช่นบางคนเนี่ยจะทำอาชีพอะไรสักอาชีพหนึ่ง พอวิเคราะห์ไปปั๊บ อาชีพเนี้ยใช่ เป็นอาชีพที่ทำให้เราเนี่ยมั่นคงได้ล่ะ เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ดีแน่นอน เป็นอาชีพที่จะประสบความสำเร็จได้ เป็นอาชีพที่รับรองได้เลยว่าถ้าเกิดว่าเราทำเนี่ยมีคนสนับสนุนอะไรประมาณเนี้ย เราวิเคราะห์ภายนอก ไม่ได้มาวิเคราะห์ตัวเราเอง เราจะประสบความสำเร็จแน่ทำอาชีพนี้ เราจะมีคนสนับสนุนแน่ เราจะมีความสำเร็จแน่ มันใช่แน่ วิเคราะห์หมดทุกอย่างและอาชีพนี้ดี ยกตัวอย่างนะคะ คนที่เป็นอาชีพนักขาย นักขายนี่ไม่มีเพดาน ไม่มีเพดานของรายได้ ต่ำสุดเท่าไหร่ ต่ำสุดเราพูดศูนย์เลยแล้วกันนะ ศูนย์เลย แต่เพดานของความสูงสุดไม่มีเลยค่ะ สำหรับนักขาย ดังนั้นนักขายเนี่ยต้องใช้แรงบันดาลใจที่สูงมาก แรงจูงใจที่สูงมาก แล้วก็ต้องมีศิลปะในการโน้มน้าวใจคนที่ดีมากๆ ดังนั้นคนที่อยากจะมีรายได้ เขาก็จะบิวไง โอ้โหเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีอิสรภาพทางเวลา เป็นนายของตัวเอง เรามาทำอาชีพขาย เนี่ยรายได้เขาเท่านั้นเท่านี้ เขาเอาบัญชีมาโชว์เลยว่า โอ้ เขาได้รายได้แบบเนี้ย เขาใช้เวลาทำแค่นี้ เรามีความรู้สึกอยาก แล้วเขาก็สามารถกระตุกต่อมกิเลสของมนุษย์ได้ ด้วยความอยาก อะไรที่ทำให้คนอยากได้ ก็คือผลลัพธ์ไง เอาผลลัพธ์มาโชว์เลย ฉันมีรายได้แบบนี้ ฉันทำแบบนี้เท่านี้เดือน ฉันได้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นความโลภของคนเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติมากๆ เป็นพื้นฐานทุกๆคนอยากได้ดี เพราะความอยากได้ดี อยากก้าวหน้า จึงตกเข้าไปสู่หลุมพรางตรงนั้นค่ะ แต่เป็นหลุมพรางที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จได้จริง เพียงแต่มันไม่ใช่ทุกคน ดังนั้นหลายคนที่มักจะเดินก้าวเข้าไป เพราะว่าตกหลุมพรางนี้ พอเดินเข้าไปเสร็จเกิดอะไรขึ้นคะ ก็จะมีความรู้สึกว่าก้าวไปสักก้าวที่1 ก้าวที่2 เฮ้ย เริ่มรู้สึกเหนื่อย มันไม่ใช่ตัวฉัน ฉันต้องฝืนตัวฉันเยอะ ฉันต้องอะไรต่อมีอะไร แล้วก็เจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์ เจอคำปฏิเสธมากๆ สุดท้าย ก็เริ่มที่จะกลับถอยหลังมา แล้วมาอยู่จุดเดิม พอมาอยู่จุดเดิมแล้วก็ถามตัวเองว่า เอ๊ะ ฉันเสียเวลาไปเนี่ย 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน ฉันได้อะไรบ้าง แน่นอนค่ะ ไม่มีอะไรสูญเปล่า สิ่งที่เราได้คือประสบการณ์ อย่างน้อยที่สุดเราได้รู้ว่าเดินมาทางนี้มันใช่เราหรือเปล่า ทีนี้เราอย่าลืมที่จะวิเคราะห์ภายในของตัวเราเอง ว่าเราเป็นคนแบบไหนใน2แบบนี้ แล้วเราค่อยเลือกตัดสินใจว่าเราจะทำอาชีพนั้นหรือเปล่า เราจะไปแบบนี้ใช่หรือไม่ เพื่อไม่ให้เราเสียเวลาในการเดินก้าวไปอีกแล้ว เพื่อหาตัวเองบ่อยๆอ่ะ มันก็ทำให้เราเสียเวลานะคะ แล้วก็อาจจะเสียโอกาสดีๆด้วย ดังนั้นการวิเคราะห์ตัวเองว่าเราเป็นคนแบบไหนใน2แบบ อย่างแรกเลยค่ะ คุณเป็นคนที่ ชอบแสดงออกไหม เป็นคนที่มีความกล้าแสดงออก เป็นคนที่เปิดเผยหรือเปล่า เป็นคนที่มีความชัดเจน เป็นคนที่ไม่กลัว ฉันพร้อมลุย เป็นคนที่ชอบคุย ชอบสังคมไหม เราเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่า คนแบบนี้ค่ะ เขาจะมีพลังเยอะ คือให้เขาไปจับเจ่าอยู่กับบ้าน ไม่พูดไม่จากับใคร ปิดปากเงียบเขาอยู่ไม่ได้ แล้วคนแบบนี้จำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เขาจะต้องหาทางระบายออก ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารด้วยวิธีใด คนแบบนี้พลังงานเยอะเขาต้องได้ปลดปล่อยค่ะ บางคนก็ออกกำลังกายเลย หรือบางคนก็อาจจะใช้วิธีแบบไปซื้อของ โอ้โห ซื้อต้นหอมกำเดียว แต่คุยกับแม่ค้านี่ยาวมาก <laughs> อะไรอย่างเงี้ย จนลูกค้าคนอื่นๆไม่มีโอกาสได้ซื้ออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคุณเป็นคนประเภทที่2เป็นคนที่ขี้อาย เป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัว เป็นคนไม่กล้าแสดงออก คนประเภทแบบนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยพูดเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ ปฏิสัมพันธ์กับคนมากมายนัก แม้ว่าบางครั้ง มีหน้าที่จะต้องทำก็ทำไปด้วยหน้าที่ พอเสร็จหน้าที่ปั๊บ กลับเข้าบ้านปั๊บเขาจะเก็บเงียบ ไม่ค่อยเป็นคนพูด ไม่ค่อยเป็นคนคุย ทีนี้คนทั้งสองแบบ มีจุดดี มีจุดเด่น แล้วก็มีจุดอ่อน มีจุดด้อยที่แตกต่างกัน สังเกตง่ายๆเลยนะคะ คนที่จะพูดจากล้าหาญชาญชัย กล้าพูดกล้าแสดงออกเนี่ย คนแบบนี้เนี่ย เขาจะพูดแล้วลงไม่เป็นนะอาจารย์ดา พูดแล้วคนฟังฟังไม่รู้เรื่อง พูดแล้วมีความรู้สึกว่าคนไม่เข้าใจ เวลาที่พูดอะไรปั๊บแล้วมักจะเล่าด้วยความสนุกความเพลิน แล้วก็พูดด้วยความกล้าหาญ แล้วก็เปิดเผยจนบางทีลืมนึกถึงผู้ฟัง ส่วนคนประเภทที่2 คนที่ประเภทเก็บเนื้อเก็บตัว คนที่อาย คนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออก แล้วก็ไม่ค่อยเปิดเผยความในใจ คนประเภทนี้จะพูดน้อยค่ะ แต่เวลาต่อยต่อยหนักนะ <laughs> เคยเห็นไหมคะ คนพูดน้อยต่อยหนักเนี่ยเป็นแบบนั้นล่ะค่ะ ก็คือเป็นคนที่ถ้าจะพูดอะไรเขาจะคิดก่อน คนแบบนี้จะเป็นคนที่ช่างสังเกต คนแบบนี้จะเป็นคนที่มีความสุขุม มีความรอบคอบ ความคิดละเอียดละออ แล้วก็แคร์ความรู้สึกคนฟัง หรือว่าคู่สนทนา ดังนั้นเห็นไหมคะ แม้ว่ามันจะมีจุดที่เป็นจุดอ่อนอยู่ แต่มันมีจุดเด่นและเป็นจุดแข็งด้วย ทั้งคนทั้งสองแบบเลย ดังนั้นถ้าเราวิเคราะห์ว่าตัวเราเองอยู่ในประเภทไหน หรือเราเป็นคนทั้งสองแบบในคนเดียวกันก็มี ดังนั้นถ้าเราเข้าใจว่าตัวเราเองเราเป็นคนแบบไหนในสองแบบนี้ เราจะรู้ว่าอะไร ที่เราประเมินข้างนอกแล้ว หรือประเมินงาน ประเมินอาชีพในสิ่งที่เราจะทำ อันไหนมันใช่เราไหม อันไหนมันจะประสบความสำเร็จกับเราหรือเปล่า ส่วนใหญ่แล้วคนที่จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ก็มักที่จะวิเคราะห์ภายนอก แล้วเอาความนิยมหรือว่าค่านิยมของสังคม มาเป็นตัวกำหนดตัวเรา ว่าเราต้องทำแบบนั้น เราต้องทำแบบนี้ มันถึงจะดี เห็นไหมคนนั้นทำแล้วดี คนนี้ทำแล้วใช่ มักจะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ยาก อันนี้ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องลงไปทำงาน ไป action เอง ไปทำเองนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความรวมทั้งหมด บางคนเนี่ยคิดจะทำธุรกิจสักอย่าง ฉันรู้ว่าฉันไม่ใช่คนประเภทนี้ ธุรกิจนี้มันไม่ใช่ จ้างคนที่เขาใช่มาทำแทนเรา อันนี้แหละค่ะ ยืมมือคนอื่นมาทำแทนเรา แล้วให้ค่าตอบแทนเขาไป ทีเนี้ยหลายๆคนที่ไม่ได้วิเคราะห์ตัวเอง มันเกิดอะไรขึ้นอีก ไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของการทำงาน แต่รวมไปจนถึงเรื่องของการดำเนินชีวิตค่ะ การสื่อสารการพูดมีความสำคัญและจำเป็นมากๆ ต่อการที่เราจะดูคู่สนทนาของเรา เวลาที่เราจะพูดอะไรปั๊บ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ชัดเจนเปิดเผย โผงผาง เป็นคนที่กล้าแสดงออก เราก็มักที่จะพูดไปตามความคิด ตามความรู้สึกของเรา โดยที่บางทีเนี่ยเราไม่ได้สนใจเลยว่าคู่สนทนาของเรา เขาจะคิดเขาจะรู้สึกอย่างไร เขาจะพอใจไม่พอใจอย่างเรา อย่างไร แต่ฉันพูดออกไปเลย ซึ่งสิ่งนี้เป็นอันตรายมากๆ ในการที่เราจะสื่อสารกับใคร แล้วให้เกิดความสำเร็จ ให้ประสบความสำเร็จ ให้บรรลุเป้าหมาย ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการขายของ การทำธุรกิจ แต่การที่เราอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ย การที่จะมีคู่สนทนา หรือว่าเราจะพูดคุยเพื่ออะไรให้บรรลุวัตถุประสงค์ของเรา จำเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่เราจะต้องรู้และก็สามารถวิเคราะห์ผู้ฟังได้ อย่างเช่น เจอคนที่พูดเยอะๆๆๆเราก็บอกขออภัยนะคะ หนูมีเวลาอีก 5 นาทีค่ะ เพราะว่าต้องรีบไปทำงานต่ออะค่ะ ค่ะ คุยกับพี่สนุกมากเลย พี่มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ เราบอกเขาไปแล้วไง ว่าเรามีเวลาอีก 5 นาที เพราะฉะนั้นเขาจะรีบสรุป แต่ถ้ายังสรุปแล้วไม่ลงสักทีอะ มันจะเกิน 5 นาที โอ๊ย ขอโทษค่ะ พี่คุยสนุกมากแล้วก็เป็นประโยชน์มากเลย แต่ว่าดาจะต้องขอเวลาเพื่อไปทำงานต่อแล้วนะคะ ขออนุญาตพี่เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ จบเลย ตัดบทเลย ถ้าเราเจอคนแบบนั้น ไม่ต้องไปบอก โอ๊ย เธอพูดเยอะแยะ ไม่ต้องพูดอีกหรอก งุ้นงี้งั้น พูดแบบนี้มันก็จะทำให้เกิดภาวะบรรยากาศที่มันเป็นลบ ดีที่สุดเลยก็คือ หัดเป็นผู้ฟังที่ดี เพราะเขาบอกว่าคนที่เป็นนักสื่อสารนักพูดที่ดี จะต้องเริ่มต้นจากการเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ แล้วผู้ฟังที่ดีก็คือจะต้องเป็นคนที่ช่างสังเกต จะต้องเป็นคนที่สุขุม จะต้องเป็นคนที่พูดง่ายๆละ ใส่ใจความรู้สึกของคู่สนทนาหรือว่าผู้ฟังที่ดีด้วย ดังนั้นลองไปวิเคราะห์ค่ะว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน จะได้เลือกว่าเราควรจะต้องทำงานอะไร แล้วเราจะสื่อสารกับใคร ถ้าคนคนนั้นเป็นคนแบบนั้น เราจะต้องสื่อสารกับเขาด้วยวิธีไหนนะคะ ค่ะเอามาสวัสดีก่อน สวัสดีก่อน สวัสดีคุณผู้ฟังก่อน จ๋า จ้ะได้ค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังให้สวยๆไหว้สวยๆอาหารหน้ามาดีๆไหว้สวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ พูดด้วย
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ยินเลย ดังๆ พูดดังๆด้วย
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
น้องเงิน
น้องเอิญเอิญชื่อจริงอะไรคะ นิดนึง เด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงพิมพิดาพิมพิสิทธิ์
เด็กหญิงพิมธิดาพินพิสิทธิ์ ตอนนี้ปอะไรแล้วคะ
ป.1/1
ป.1/1 น่ารักมาก โอเคค่ะ โอเค ชื่นใจปะ ดอกไม้ประตูแจกันดินทรายต้นไม้ ใหญ่ แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟที่สวยงาม ขอบรั้วและริมทางเดิน ต้นหญ้าอยู่ในสนาม บ้านนี้จะมีความงามได้ถ้ามีเธอ จากพื้นดินชนเพดานนั้นมีความหวานอยู่ ก็รู้ว่าฉันมีเธอคอยเป็นที่พักใจ จะรอคอยฉันจริงๆ เป็นหลักพึ่งพิงสุดท้าย จะล้มตัวลงเอนกายที่บ้านของฉัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครนะคะ